สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาให้แนวทางในการเดินระบบไฟฟ้า เพื่อขอติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้าใหม่ มาดูกันว่าจะต้องเดินระบบไฟฟ้ายังไงบ้าง ในคลิปนี้สมมุติว่าเป็นการขอติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้าใหม่ ขนาด 15 วงเล็บ 45 แอมป์แล้วกันนะครับ ไปดูรายละเอียดกันครับ ในกรณีที่ตัวนำประธานหรือสายเมนประธาน เดินสายแบบลอยในอากาศเกาะลูกถ้วยเหมือนในภาพตัวอย่างนี้ ไปดูรายละเอียดกันครับ ในกรณีที่เดินสายเมนประธาน ในรูปแบบของเดินสายแบบลอยในอากาศเกาะลูกถ้วย ถ้าอยู่ในเขตพื้นที่ของการไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้านครหลวง อนุญาตให้ใช้เฉพาะสายชนิดทองแดงเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าอยู่ในเขตพื้นที่ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค อนุญาตให้ใช้สายชนิดอลูมิเนียมได้ด้วยนะครับ ในกรณีที่อยู่ในเขตพื้นที่ความรับผิดชอบของการไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้านครหลวงกำหนดไว้ว่า สายเมนชนิดทองแดงขั้นต่ำต้องไม่เล็กกว่าขนาด 10 ตารางมิลลิเมตรนะครับ แต่ถ้าอยู่ในเขตพื้นที่ความรับผิดชอบของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกำหนดให้ใช้สายทองแดงขนาดไม่เล็กกว่า 16 ตารางมิลลิเมตร ถ้าเป็นการเดินสายแบบลอยในอากาศเกาะลูกถ้วย สายชนิดทองแดงที่นิยมใช้ก็คือเป็นสาย IEC 01 หรือโค้ดเดิมก็คือ THW นั่นเอง ถ้าอยู่ในเขตพื้นที่ความรับผิดชอบของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค แล้วเลือกใช้สายเมนชนิดอลูมิเนียม หรือโค้ดก็คือ THW-A นั่นเอง ถ้าเลือกใช้เป็นสายชนิดอลูมิเนียม ก็จะต้องมีขนาดไม่เล็กกว่า 25 ตารางมิลลิเมตรนะครับ ส่วนขนาดของสายต่อหลักดินหรือสาย main ground เนี่ย หลายคนก็อาจจะเรียกว่าสาย main ground แต่ภาษาที่ใช้ในมาตรฐานการติดตั้งทางไฟฟ้า หรือที่เรียกกันว่ามาตรฐานของวสท เรียกว่าสายต่อหลักดินครับ สายต่อหลักดินเนี่ยอ้างอิงจากขนาดของสายเมนประธานครับ ถ้าสายเมนประธานมีขนาดไม่เกิน 35 ตารางมิลลิเมตร สายต่อหลักดินก็จะต้องมีขนาดไม่เล็กกว่า 10 ตารางมิลลิเมตรนะครับ สายต่อหลักดินก็ใช้เป็นฉนวนสีเขียวล้วนหรือเขียวแถบเหลือง สายต่อหลักดินต้องใช้เป็นชนิดทองแดงเท่านั้นนะครับ ใช้เป็นชนิดอลูมิเนียมไม่ได้นะครับ มิเตอร์ไฟฟ้าขนาด 15 วงเล็บ 45 แอมป์ตามมาตรฐานกำหนดให้ใช้เมนเบรกเกอร์พิกัดสูงสุดไม่เกิน 50 แอมแปร์นะครับ ตัวเมนเบรกเกอร์เนี่ยก็จะต้องมีค่า IC ไม่ต่ำกว่า 10 KA ส่วนเบรกเกอร์ย่อยหรือเบรกเกอร์ลูกย่อยทุกตัวเนี่ยก็จะต้องมีค่า IC ไม่ต่ำกว่า 6 KA ส่วนขนาดของหลักดินหรือแท่ง ground ขนาดตามมาตรฐานจะต้องมีความยาวไม่น้อยกว่า2เมตร40 เซนหรือ 2.4 เมตรนั่นเอง ส่วนขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ก็จะต้องมีขนาดไม่เล็กกว่า 5/8 นิ้ว การเชื่อมต่อสายต่อหลักดินกับหัวหลักดินให้ใช้วิธีการหลอมละลายก็จะมั่นคงแข็งแรง แต่ถ้าใช้วิธีการใช้แคมยึด แอดมินแนะนำให้ใช้เป็น clamp แบบนี้นะครับ ก็จะมั่นคงแข็งแรงกว่า clamp แบบนี้เนี่ยมันจะไม่หลวมง่าย เพราะว่ามันมีน็อตยึด 2 ตัว แล้วมีแหวนสปริงด้วย กันน็อตคลายตัว ก็จะมั่นคงแข็งแรงกว่า ส่วนการเดินระบบไฟฟ้าเนี่ย เราก็จะต้องลากสายเมนจากตู้เมนไฟฟ้าเนี่ยไปรอไว้ที่เสาไฟฟ้า การเดินสายเมนในตู้ Consumer Unit สายไฟเส้นที่กำหนดให้เป็นสาย neutral เนี่ย จะต้องมีการเชื่อมต่อกับ bar ground แบบภาพตัวอย่างนี้เลยนะครับ สายไฟเส้นที่กำหนดให้เป็นสาย N หรือสาย neutral เนี่ย จ้ำอยู่กับ bar ground แบบนี้นะครับ แล้วก็จ้ำออกจาก bar ground ไปเข้าที่ main breaker ส่วนสายไฟเส้นที่กำหนดให้เป็นสาย L เนี่ย ก็จ้ำออกจาก main breaker เลยครับ ลากคู่กับสาย N เนี่ยไปรอไว้ที่เสาไฟฟ้า ส่วนสายต่อหลักดินเนี่ยก็เชื่อมจาก bar ground ลงไปหาแท่ง ground หรือหลักดินที่ตอกในพื้นดิน หัวของหลักดินที่ยึดกับสายต่อหลักดิน ถ้าไม่ได้เป็นการหลอมละลายให้ใช้ clamp แบบนี้ อย่างที่ได้อธิบายไปแล้วข้างต้น เมื่อตอกหลักดินหรือแท่ง ground แล้วก็จะต้องวัดค่าความต้านทานดิน ตามมาตรฐานกำหนดไว้ว่าไม่เกิน 5 โอห์ม อันนี้เป็นรูปแบบการต่อสายเมน ในตู้ Consumer Unit ที่เป็นตู้เมนประธานนะครับ ซึ่งการต่อลงดินในลักษณะแบบนี้เรียกว่าเป็นการต่อลงดินในระบบ TNS นั่นเอง การต่อลงดินในระบบนี้ถ้าพิจารณาดูแล้วเนี่ย สายดินหรือสาย ground ของวงจรย่อยก็จะจ้ำแยกออกไปจากสายเมนของ neutral นั่นเอง เพราะว่าเวลาเอาสาย ground ไปใช้หรือเอาสายดินไปใช้กับโหลดเนี่ยก็จะจ้ำออกจาก bar ground นี่แหละครับ ถ้าพิจารณาดูแล้ว สายดินหรือสาย ground ของเครื่องใช้ไฟฟ้า ก็เป็นการจ้ำแยกออกจากสายเมนของ neutral นั่นเองครับ ตำแหน่งของการตอกหลักดินหรือแท่ง ground ก็จะต้องเป็นจุดที่เข้าถึงได้ง่ายนะครับ ให้หา บล็อกครอบหัวหลักดินไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้สามารถเปิดตรวจสอบได้ว่าสายต่อหลักดินกับหัวหลักดินเนี่ยมันหลวมหรือเปล่า ในมาตรฐานกำหนดไว้ด้วยนะครับว่า สายต่อหลักดินจากหัวหลักดินเข้าไปที่ bar ground เนี่ย จะต้องเป็นสายไฟเส้นเดียวตลอดแนวนะครับ ห้ามมีจุดต่อระหว่างทางนะครับ ยกเว้นจะมีการติดตั้ง ground test box เหมือนในภาพตัวอย่างนี้ จึงจะอนุญาตให้มีจุดต่อระหว่างทางได้ แต่ถ้าไม่ได้มีการติดตั้ง ground test box เหมือนในภาพตัวอย่างนี้ ไม่อนุญาตให้มีจุดต่อระหว่างทางนะครับ สายไฟที่ทำหน้าที่เป็นสายต่อหลักดิน จะต้องเป็นเส้นเดียวตลอดแนวตั้งแต่หัวหลักดิน ไปจนถึง bar ground เลยนะครับ ห้ามมีจุดต่อระหว่างทาง แต่ในกรณีที่มีการติดตั้ง ground test box เหมือนในภาพตัวอย่างนี้เนี่ย สายต่อหลักดิน ก็จะต้องต่ออยู่บน busbar นะครับ ต้องใช้น็อตขันยึดนะครับ ห้ามไปตีเกลียวนะครับ แล้วสายต่อหลักดินเนี่ยก็จะต้องร้อยท่อให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ในกรณีที่เลือกใช้เป็นท่อโลหะ ท่อที่ร้อยสายต่อหลักดินก็จะต้องต่อฝากด้วยนะครับ ก็คือต้องต่อสาย ground เข้ากับท่อโลหะด้วย ในเขตพื้นที่ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ย แนะนำให้ห้อยสายไฟ เผื่อไว้ประมาณ 5 เมตร เพื่อให้สามารถจ้ำสายไฟเข้ามิเตอร์ไฟฟ้าได้ เพราะถ้าไปเผื่อสายไว้สั้นเกินเนี่ยแล้วสายมันจ้ำเข้ามิเตอร์ไม่ถึงเนี่ยมันจะต้องไปต่อสายนะครับ สายไฟเส้นไหนที่กำหนดให้เป็นสาย L เนี่ยก็เอาเทปพันสายไฟสีแดงพันไว้ด้วย หรือถ้ามีเทปพันสายไฟเป็นสีน้ำตาลกับสีฟ้าก็พันไว้ทั้งสองเส้นเลย เส้นที่กำหนดให้เป็นสาย L ก็คือเส้นล่างเนี่ยกำหนดให้เป็นสาย L ปลายสายก็พันเป็นสายสีน้ำตาล ส่วนสายไฟเส้นที่มีการต่อลงดินภายในตู้เมนไฟฟ้าเนี่ยหรือที่กำหนดให้เป็นสาย neutral เนี่ย ก็เอาเทปพันสายไฟสีฟ้าพันไว้ เวลาจัดเรียงสายเนี่ย สาย neutral อยู่บนนะครับ ถ้ามีการจัดเรียงสายแบบแนวดิ่งเนี่ยสาย neutral จะอยู่บนนะครับ สาย L จะอยู่ด้านล่าง จัดเรียงสายแบบนี้นะครับ แล้วก็ mark ปลายสายไฟไว้ให้เรียบร้อยด้วย โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนช่างไฟฟ้าไม่มากก็น้อย ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ